Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับรอบสำคัญที่สุดนะครับใน Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอต วิธีการนะครับในการแข่งขันตรงนี้ก็คือชื่อมันจะขึ้นมาข้างหลังหนูจะนั่งอยู่ตรงนี้สองท่านนี้จะยืนเหยียบอยู่ตรงนู้นเขาจะเห็นชื่อคุณจะไม่เห็นชื่อ เขาจะเริ่มใบ้ให้คุณตอบชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังถ้ามันขึ้นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ต้องเอาให้ครบเพราะฉะนั้นพี่แนะนำว่าถ้าจำได้พูดได้เอายาวๆไว้ก่อน อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าตอบได้หนึ่งชื่อ ได้ 2,000 บาทนะครับใน 90 วินาทีถ้าเกิดคุณได้ 10 ชื่อนั่นคือชื่อละ 9 วิ มันจะกลายเป็นจาก 2,000 มันกลายเป็น 1,000,000 1 ล้านบาท
1 ล้าน
ยอด อ่ะ นะครับเจ้าของรายการให้ผมนะฮะ อยากทำรายการแบบนี้ตลกจังเลยอ่ะ100,000 บาท ขอให้คุณโชคดีครับเพราะว่าเล่นกันแค่3คนที่เหลืออยู่ห้ามช่วยนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ซุปตาเต็ม10เชิญ ไปครับไปครับ
กดดันเว้ยกดดันเว้ย
90 วินาทีแล้วแต่พวกคุณเลยนะครับขอให้โชคดีพร้อม เต็มตัว เริ่ม
โอ้โห
พระเอกอดีตพระเอกช่องสามมีหนวดที่เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เหมือนกัน
มีหนวดมีหนวด ที่เล่นกับพี่สีหัวใจแห่งขุนเขา
ใครอ่ะ
เล่นกับมากกี้
พี่ อนันดาใคร
พระเอกช่องสาม
สีหัวใจ
มีเกตเจมจิอเล็กธีรเดชแล้วมีใครอีกสักคนหนึ่ง
มีหนวดมีหนวด
มีหนวด
เกิ
มีหนวด
มีหนวด
ร์แล้วอะไร
เป็นพี่ชายของน้องวันใหม่
บอย
บอยอะไร
บอยอะไร
อะไรลำอ่ะ
ใบ ลำ
โดมอะไรลำ
ปกรณ์บอยปกรณ์
มาแล้ว
เป็นดีเจ
ผู้หญิง
ผู้หญิงที่เป็นผักอะผัก
ดีเจต้นหอม ดีเจต้นหอม
นามสกุล
ชื่อจริงชื่อจริงต้นหอมอะไร
ชื่อจริงชื่อจริง
อะไรอะไร อะไรสุสุ
นั่นแหละนั่นแหละ
สุภัตราสุภัตรา
ไป ที่ทายไปเมื่อกี้พระเอกช่องสามคนหนึ่งที่ว่าต่อเกมกันน่ะ
เล่นจุฑาเทพ
เล่นจุฑาเทพรุ่นใหม่
ไอ้เล่นรุ่นใหม่
ไมกี้ปณิธาน
แย่
นางเอกช่องสาม
มีเกลือแล้วมีอะไร เกลือแล้วอะไร
น้ำตาลน้ำตาล ชัดลิตา
ไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำตาล
ไม่ใช่ ช่องสามช่องสาม
ไม่ใช่ ช่องสามตาหวานหวาน
น้ำตาลถูกต้องแล้วแต่ว่าชื่อจริงชื่ออะไร
พี่ใบเป็นคำได้ไหม
น้ำตาล
น้ำตาลพิจักขณา
เก่งมากเลยอ่ะ
นักร้องนักร้อง
นักร้อง
อ๋อโบกี้ไลออน
นักร้องผู้หญิง
นักร้องผู้หญิง
เล่นกีตาร์ร้องเพลงเขาส้ม
เล่นกีตาร์
วงนอก
มาลี
ต่างประเทศต่างประเทศ
ไม่ใช่ เทเลอร์สวิฟต์
เทเลอร์สวิฟต์เก่งมากเลยอ่ะ
แฟนดี้แฟนดี้
แฟนบี้ แฟนบี้
แฟนดี้หมวยหมวย
หมดเวลาซะก่อนครับแหมตะกี้เราเสียเวลาไปกับบอยปกรณ์อยู่พอสมควร พยายามจะหาให้ได้เชิญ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 นะฮะ ต้นหอมดีนะว่าจำชื่อได้ศกุนตลานะครับ นะฮะแล้วก็น้ำตาลพิจักขณาก็เก่งอันนี้ก็รู้เลยนะครับเทเลอร์สวิฟต์ก็ได้ไปนะครับโอ้ยก็เรียกได้ว่ามันไม่ทันไงเราอาจจะใบ้ช้าผมไม่โทษคุณเลยผมโทษเขาสองคน ได้ไป5ข้อ 10,000 บาท วันนี้สนุกมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากวันหลังเรามาปาร์ตี้กันใหม่คุณผู้ชมทางบ้านก็อยากลุ้นเงินแสนก็สมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ Line Official ของเราหรืออีเมลก็ได้นะครับพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้า Hollywood Game Night Thailand คุณก้าตองครับ ถามว่าไซส์รองเท้าของซินเดอเรลล่ามีขนาดเท่าไหร่4.5 ครึ่งหรือว่า5 ครึ่งครับ
ถ้า4 ครึ่งนี่มันเล็กไปอ่ะ
เขาเป็นการ์ตูนนะ
อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่คนเหรอ เอา4
สี่เลขมงคล
เอา4.5นะครับมาดูครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงหรือเปล่า
อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน
เพียงอะไรวะ
เพื่อเรามีความมั่นใจ
ยังอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่สายพรุ่งนี้ไม่สาย
พรุ่งนี้ไม่สายเกินไป
พรุ่งนี้ไม่สายพรุ่งนี้ไม่สายมา
จะจบเพลงแล้วจะจบเพลงแล้ว